สวัสดีครับ คืนนี้มาดูตัว Proxmox กันนิดหนึ่งนะครับในในเรื่องการจัดการ Proxmox ตอนนี้ผมมีตัว Proxmox อยู่นะครับ ก็เป็นเบอร์ทางด้านซ้ายมือทางด้านซ้ายมือแล้วเนาะนะครับ แล้วก็ด้านขวามือผมจะมีการเขียนตัวสคริปต์เพื่อใช้ในการจัดการตัว Proxmox เองนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีสคริปต์เนาะนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีสคริปต์อย่างเช่น สมมติว่าถ้าเกิดผมจะต้องการที่จะ start นะครับ start stop ตัวตัว วี เอ็ม นะครับ หรือว่าตัว container ผมก็จะมาที่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็มาทำการ stop ใช่ไหมฮะ ก็มาอาจจะทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวาแบบนี้แล้วก็ stop หรือว่า shutdown shutdown ไปเลยก็ได้ หรือว่าจะทำการ reboot ก็ได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งตัว วี เอ็ม เองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัว วี เอ็ม ให้เราสังเกตที่ตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอเป็นสัญลักษณ์ของตัว วี เอ็ม นะครับ ที่เราได้มีการสร้างตัวนี้ ส่วนเจ้า ซี ที หรือว่า Container ก็คือจะเป็นหน้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเราสร้างเราก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ create ซี ที ก็ย่อมาจากตัว Container นั่นเอง คราวนี้ตัวนี้เราย้อนมาย้อนมาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดผมต้องการที่จะ start ผมก็จะทำการคลิกขวาเลย แล้วก็ทำการ start นะครับ ตัว วี เอ็ม หรือว่าตัว Container เองก็จะมีตัวเลข ไอ ดี นะครับ ตัว Container เราเรียกว่าตัว ซี ที ไอ ดี ส่วนตัว วี เอ็ม ตัวนี้เราเรียกว่า วี เอ็ม ไอ ดี นะครับ ซึ่งเสมือนเป็นเลขบัตรประชาชน ซึ่งเลขพวกนี้จะไม่ซ้ำกันนะครับ จะไม่ซ้ำกันนะครับ การจัดการพวก วี เอ็ม นะครับ หรือว่าตัว ซี ที หรือว่า Container ตัวนี้เราก็มาที่ตรงนี้เนาะนะครับ ก็คลิกขวา แล้วก็ทำการทำการอาจจะเป็นการโคลนหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีหลายๆโหนด เราก็มีการทำเป็นคลัสเตอร์เพื่อในการจัดการที่สะดวกและง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรามีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็แต่ละโหนดตรงนี้ก็คือจะมี วี เอ็ม มีคอนเทนเนอร์เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย เราก็จะเข้ามาจัดการเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จัดการแบบง่ายๆ เราก็ต้องมีตัวตัวสคริปต์เนาะหรือว่าซอฟต์แวร์ในการจัดการตรงนี้นะครับ ได้เช่นกันนะครับ บางท่านก็อาจจะมีการ add เมนูเพิ่มเข้าไปที่ที่ตัว Proxmox เองนะครับ ก็ add เพิ่มเข้าไปหรือว่ามีสคริปต์เพิ่มเข้าไปก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ทำได้หลากหลายวิธีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แต่ละท่าน ส่วนตัวผมเองผมก็จะใช้หลักการเขียนสคริปต์นะครับ ก็ใช้หลักการเขียนสคริปต์ไปจัดการเนาะนะครับ ก็ไปไปจัดการ หรือว่าบางท่านก็อาจจะเขียนเป็นหน้าเว็บ ยู ไอ ก็ได้เหมือนกันเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเขียนหน้าเว็บ ยู ไอ ก็ทำให้สะดวกขึ้นเนาะนะครับ แต่ก็เราอาจจะใช้พลังเยอะหรือว่าพลังน้อยก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับ เนาะอ่ะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูสคริปต์ของผมนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการ มาทำการสตาร์ตตัว วี เอ็ม ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม ซึ่งสคริปต์นี้ผมจะมีการรันอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้รันที่ เครื่อง Proxmox นะครับ ผมไม่ได้มีการมาเขียนสคริปต์ ที่เครื่อง Proxmox หรือว่าหน้า ซี แอล ไอ เนาะหน้า Command Line นะครับ ไม่มีนะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกัน ตัวนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเผื่อให้แบบ เผื่อให้แบบทุกท่านได้แบบ เขียนตัวต่อยอดเนาะนะครับ ก็คือเผื่อให้เผื่อให้ทุกท่านแบบได้แบบ เขียนสคริปต์ในการจัดการเนาะนะครับ จะได้ได้จัดการแบบง่ายๆเนาะนะครับ จะได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสคริปต์ ของผมเลยนะครับ ผมก็จะมีสคริปต์ชื่อนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้ผมได้มีการสร้างสคริปต์ไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมจะมีการรันตัวสคริปต์ผมก็จะใช้จุดเนาะนะครับวันนี้ แล้วก็ทำการ ทำการรันชื่อสคริปต์ที่ผมต้องการนะครับ ของผมจะเป็นตัวสคริปต์ตัวนี้นะครับ ที่ผมจะใช้ก็คือเป็น นี่นะครับปึ๊บ ต่อไปผมก็จะมาทำการตรวจสอบดูนิดหนึ่งนะครับว่าที่เครื่อง วี เอ็ม ของผมมี วี เอ็ม อะไรบ้างนะครับ ก็ใช้คำสั่ง list ไปนะครับ แล้วก็ วี เอ็ม เอส แล้วก็ระบุชื่อนะครับ ตัวโหนดของผมเป็นโหนดหนึ่งนะครับ ผมก็ใส่เข้าไป ตอนนี้พอเรามีการเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่า ตัว ที่ผมได้มีการตรวจสอบตัว วี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ตัว วี เอ็ม ตัวนี้ก็คือผมจะตรวจสอบที่โหนดหนึ่งเนาะ ก็ตรวจสอบว่าตอนนี้ วี เอ็ม ตัวนี้ status เป็นอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมาตรวจสอบดู ปรากฏว่า status ตัวนี้ stop อยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดเลย คราวนี้เดี๋ยวผมมาลองตรวจสอบตัว ซี ที ดูนะครับ ว่าเขาสามารถมองเห็นหรือไม่นะครับ ผมก็จะทำการ list ตัว ซี ที แบบนี้ครับผม พอผมมีการ list ตัว ซี ที นะครับ ถ้าเกิดผมจะดูที่ทางด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นตัว ซี ที มีการรันอยู่หรือว่าเปิดใช้งานอยู่ตามปกติแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูด้านขวามือตอนที่ผมมีการรัน ก็จะมีบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ตัว ซี ที ตัวนี้นะครับ ซี ที Server ตัวนี้มีการ running อยู่เนาะนะครับ ตรงนี้เราอาจจะไม่เห็นแบบชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ต้องต้องขยายนะครับ เดี๋ยวผมขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขยายดูนิดนึงนะตรงนี้ เดี๋ยวขยายให้ดูเต็มหน้าจอกันนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวดูดูต่อนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็อันนี้คือเป็นตัว ซี ที นะครับ ซี ที ผมได้มีการใช้คำสั่งนี้ครับ อันนี้เลย แล้วก็พอเราตรวจสอบดูปุ๊บ จะเห็นว่าเจ้า ซี ที ตัวนี้นะครับ มีการ running อยู่เนาะนะครับ อ่าอยู่นี่ อ่าวกปุ๊บ นี่มานี่ครับ มีการ running อยู่นั่นเอง ถ้าเกิดเราไปตรวจสอบดูที่ตัว Proxmox เขาก็มีการ running เช่นกันนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือเป็นพื้นฐานในการจัดการเนาะนะครับ ก็โดยโดยพื้นฐานคือจริงๆอ่ะตรงนี้คือผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็ทำได้อยู่แล้วเนาะนะครับทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะจัดการอะไรมากกว่านั้นนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือจะมีจะมีจะมีสคริปต์อยู่ที่หนึ่งเนาะจากที่หนึ่งนะครับเขาก็จะจัดการเขาก็มีการสร้างสคริปต์ขึ้นมาเพื่อให้จัดการตัว Proxmox ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งผมได้เข้าไปดูเบื้องต้นนั่นแหละ ก็คือไปดูเฉยๆเนาะไปดูว่าเขาทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยผมว่าก็ก็น่าสนใจดีนะครับ ก็ตรงนี้ทุกท่านลองลองเข้าไปดูลองไปเล่นดูก็ได้เนาะนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมผมมองมองว่าคือการที่เรามีสคริปต์หรือว่าเครื่องมืออะไรในการจัดการตัว Proxmox ตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เราแบบสามารถจัดการตัว Proxmox ได้ง่ายขึ้นได้สะดวกขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราลองมองว่าถ้าเกิดในอนาคตอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเรามีเครื่องเยอะๆอะไรเงี้ยเราทำยังไง เราจะรีโมทเข้าไปทุกเครื่องหรือเปล่า รีโมทเข้าไปได้ครับ แต่ว่ามันจะเสียเวลา แต่ว่าถ้าเกิดเรามีสคริปต์ในการจัดการ หรือว่าเราทำเป็นหน้าเว็บจัดการเลยอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะนะครับ แต่จริงๆส่วนตัวผมผมอาจจะชอบ คือจริงๆอ่ะผมถ้าเกิดใช้ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวถ้าเกิดเรามีการใช้สคริปต์ตรงนี้มันจะไม่เปลืองทรัพยากรนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีการเขียนหน้าเว็บในการจัดการเนาะ ก็จะตรงนี้เปลืองแน่นอนเนาะนะครับ ก็เปลืองแน่นอนนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ อันนี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับความชอบในในความชอบและก็ทักษะในการเขียนนะครับ คราวนี้ตรงนี้เองนะครับ ผมจะมาทำการ start ตัว วี เอ็ม นี้ขึ้นมานะครับ ผมก็จะทำการ start ผมก็จะใช้นะครับอ่าผมก็จะ run เนาะนะครับ ก็จะ start จะ start ตัว วี เอ็ม ขึ้นมาใช่ไหมผมก็จะทำการพิมพ์คำสั่งนี้แล้วก็ node แบบนี้ครับโทษทีครับผม แล้วก็อันนี้ครับ ผมจะ start ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ start ตัวที่เป็น วี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ให้ทุกท่านดู เดี๋ยวผมจะกด enter นะครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทุกท่านสังเกตที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ หรือว่าเราดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ จากตรงนี้ก็ได้ log ตรงนี้ด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีบอก status เช่นกัน เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยครับ กด enter แล้วครับ อ่ะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้เขียวขึ้นแล้วก็ทาง วี เอ็ม ตัวนี้ก็กำลังเริ่มสตาร์ทขึ้นมานะครับ ตัวนี้ โอเค ก็ตอนนี้กำลังกำลังเริ่มเนาะนะครับ process อยู่ เดี๋ยวตรงนี้เราดูสักครู่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำการตรวจสอบ status ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราตรวจสอบ วี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ใช้คำสั่งนี้เลยรูปแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นตรงนี้จาก stop เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น running เนาะนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ไม่มี error อะไรนะครับ ถ้าเกิดเราตรวจสอบดูจากตรงนี้ ก็นะตรงนี้เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้ สิบเก้า เก้า ยี่สิบ โอเค เดี๋ยวนะฮะ ก็ตรงนี้ running ได้ปกติเนาะ แต่ว่าต้องบอกนิดหนึ่งนะครับว่าตัว วี เอ็ม ตัวนี้คือผมแค่จำลองขึ้นมาตัวนี้ไม่ได้มีการสร้าง โอ เอส แต่อย่างใด อารมณ์เหมือนว่าเป็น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 แค่การจำลองเฉยๆนะครับ ก็คือแบบว่าทำเป็น template เฉยๆนั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาใช้คำสั่งต่อไปครับ เหมือนเดิมเลย ผมก็จะคำสั่งที่เราเคยพิมพ์เราไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับ เราให้เรากดลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น list วี เอ็ม เนาะปึ๊บเรียบร้อยครับผม ก็จะเห็นว่าตัวตัว วี เอ็ม นะครับอันนี้ผมใช้ วี เอ็ม จะสังเกตว่าตัว วี เอ็ม ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น running อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราตรวจสอบที่ตรงนี้ เราก็จะเห็นคำว่า running นั่นเองนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลย ก็จะเป็นชื่อตัวนี้เนาะนี่เลยชื่อ server หนึ่งนะครับ ชื่อ server หนึ่งก็อยู่ที่อยู่ที่ตรงนี้ครับ ประมาณนี้ หรือว่าผมจะทำการ stop นะครับ หรือว่า shutdown ก็สามารถทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับของของฟีเจอร์เนาะนะครับที่ที่ที่ผมได้มีการสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือจะจะช่วยให้เราแบบใช้งานได้ได้ง่ายขึ้นเนาะได้สะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ stop เลยนะครับ stop ผมก็ใช้คำสั่ง stop เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะทำการเอ่อเดี๋ยวนะอ่ะ stop วี เอ็ม นะครับ แล้วก็ผมก็ใส่ node ไป แล้วก็ stop วี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับอ่าเดี๋ยวให้ทุกท่านดูนิดหนึ่งเนาะเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าแล้วก็ stop ตัว ซี ที ด้วยนะครับ ซี ที stop ซี ที ใช่ไหมผมก็ ซี ที เลขหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ผมก็ stop เลยประมาณนี้ครับอ่าให้ทุกท่านสังเกตด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผม ที่หน้าตัว Proxmox นะ ก็ตอนนี้ตัว ซี ที กำลังจะ shutdown เนาะกำลังจะ stop นะครับ หรือตรงนี้เองนะครับ เราอาจจะมองในเรื่องของการ backup ด้วยก็ได้ ซึ่ง backup ตัวนี้ถ้าเกิดเรามีสคริปต์เราก็เขียนสคริปต์ได้เลยครับ ก็เขียนสคริปต์จัดการต่อได้เลย หรือถ้าเกิดเราไม่สะดวกทำสคริปต์จริงๆ ตรงนี้ตัว Proxmox เองถ้าเกิดเป็นเวอร์ก่อนก่อนหน้านั้นนะครับเวอร์ชันเก่าอ่ะการจัดการจะไม่ค่อยสะดวกเหมือนเท่าตอนนี้นะครับ คือจะเห็นว่าตอนนี้ตัว Proxmox เองก็ออกเวอร์ชันใหม่มา การจัดการก็สะดวกขึ้นง่ายขึ้นเนอะนะครับ ซึ่ง แต่ถ้าเกิดส่วนตัวผมผมมองว่าถ้าเกิดเรามีตัว Guest วี เอ็ม เยอะๆ มี Proxmox หลายๆ node อะไรเงี้ยการจัดการที่ว่าเราจะเข้าไปคลิกแต่ละส่วนอะไรเงี้ย ก็จะไม่สะดวกใช่ไหมอารมณ์เหมือนว่าเวลาเราเวลาเราจะทำอะไรอะ อย่างเช่นตัว Windows เองก็เหมือนกันเวลาเราจะคลิกหรือว่าทำอะไรก็ตามเราก็ต้องเข้าไปเมนูแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรา เราจัดการโดยการเขียนสคริปต์นะครับก็จะง่ายเราไม่ต้องเข้าทีละส่วนทีละเมนูแต่ละหน้าใช่ไหมก็ตรงนี้ก็คือจะช่วยลดระยะเวลาลดระยะเวลาในการทำงานมากขึ้นนะครับเนาะด้วยการเขียนสคริปต์นะครับ ก็ยุคนี้ก็คือจะเป็นยุค Automation เนาะนะครับดังนั้นเราก็ เราก็ต้องหาตัว Automation เนาะนะครับก็ด้วยการเขียนสคริปต์เองเนาะนะครับเพื่อจัดการให้ระบบเรา มี การใช้งานได้ ง่ายขึ้นเนาะหรือว่าสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับพอเรามีเวลา เราก็สามารถไปเรียนรู้ ตัวอื่นได้เช่นกันเนาะนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะนะครับสำหรับคืนนี้นะครับแชร์เล็กๆน้อยๆนะครับผมสวัสดีครับ